กลับมาช่วงหนึ่งของโรงพักระวังภัยนะครับเรากำลังอยู่กับน้องๆที่มีความคิดสร้างสรรค์สามารถสร้างได้แม้กระทั่งเครื่องร่อนเล็กๆจากหลอดกาแฟไปจนถึงเครื่องบินที่สามารถบังคับแข่งมาหลายประเทศครับชนะมาได้รับรางวัลมาสร้างชื่อเสียงแต่ดูเหมือนว่าชื่อเสียงจะเงียบๆไปหรือเปล่าครับคุณรัฐพลเพราะว่าไม่มีใครมาสนใจจริงๆแล้วทาง
ครับ คือ
ระดับสูงๆไม่ว่ากระทรวงต่างๆเนี่ยควรจะมาสนใจในเรื่องอย่างนี้หรือเปล่า
ครับ เด็กไทยเราที่มีความสามารถมีความเก่งเยอะนะคุณวิชาถ้าหากว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนแล้วก็คอยหนุนเพื่อที่จะให้ไปสู่กับเวทีโลกนะครับ
ครับ ครับนะแล้วในขณะเดียวกันคุณรัฐพลนะครับโรงเรียนหนองบัว
ครับ
อยู่จังหวัดนครสวรรค์ครับสามารถสร้างหุ่นยนต์อย่างนี้ได้บังคับโดยคอมพิวเตอร์ ในขณะเดียวกันยังมีการบังคับด้วยมืออีก
ครับ
ทั้งหมดนี้มีไอเดียมาจากอะไรยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับสำหรับ
ครับเชิญครับอาจารย์ครับ
โรงเรียนหนองบัวนะครับ เพิ่งได้รับการแต่งตั้งจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ เป็น
ครับ
ศูนย์หุ่นยนต์ที่ 54 ครับล่าสุดนะครับ
ครับ
ครับในปีที่ผ่านมานั้นโรงเรียนหนองบัวก็ในเรื่องของหุ่นยนต์นะครับ ก็ ส่งเข้าประกวดแข่งขันในระดับ ภาคระดับจังหวัดระดับภาคครับก็ได้เป็นตัวแทนหลายปีติดต่อกันมา
ครับ อ่า
ครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็ได้เป็นตัวแทนนะเข้าร่วมแข่งขันที่เมืองกุ้ยหลินประเทศจีนนะครับ
ครับ
ประเภท หุ่นยนต์วิ่งผลัดนะครับ ก็ได้ลำดับที่ 3ร่วมกับโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการนะครับ เมื่อปีที่แล้ว
ครับ หุ่นยนต์นี้คืออะไรฮะอาจารย์
ครับสำหรับตัวนี้ครับที่เห็นตัวนี้นะครับ เป็นหุ่นยนต์ที่
ครับ
สำหรับปีนี้ก็ได้เป็นตัวแทนระดับภาคครับได้ที่1ครับมาแข่ง ตอนนี้กำลังจะแข่งขันอยู่ที่เซียรังสิตนะครับ
ครับอันนี้ทำมาจากอะไรครับอาจารย์
ครับ ตอนนี้ก็มี
ดูเหมือนเป็นเศษไม้เล็กๆน้อยๆเอง
ครับเป็นไม้ฉลุนะครับ ไม้ฉลุที่จะซื้อตามตลาดนะครับ
ครับ
ครับก็ครับ
บางๆแผ่นละไม่กี่บาทเนี่ยนะฮะ
ครับแผ่นละไม่กี่บาทครับก็มา
แล้วก็เอาน็อตขันรวมกันแล้วเป็นกลายเป็นรถที่สามารถบังคับได้
ครับมีน็อต ครับ ครับมีมอเตอร์มี มอเตอร์ประกอบแล้วก็ครับบังคับ
ครับ
ก็ประกอบด้วยมือทั้งหมดครับ ตรงนี้
เป้าหมายของรถคันนี้ทำมาเพื่ออะไรฮะ
คือตัวนี้ก็มีพลังงานที่เก็บชิ้นงานครับ มีเก็บพลังงานก็มีเป็นคะแนนครับ มีรูปสามเหลี่ยมพีระมิด มีลูกปิงปองมีอะไรเหล่านี้นะครับ
ครับ
ก็เก็บคือเก็บคะแนนจับเวลาแล้วเก็บพลังงานมาแล้วก็มาเทในกระบะจริงๆพอดีกระบะมัน
แนวทางการพัฒนาคืออะไรครับอาจารย์
ก็น่าจะเรื่องของขยะนะครับเก็บขยะครับครับ
ครับ ขยะที่มีพิษ
ครับผมแยก
ใช้รถอย่างนี้ไปเก็บเลย
ครับครับ
คือสามารถที่จะสร้างอันนี้เล็กๆแต่ว่าสามารถสร้างใหญ่ๆได้เลย
ครับครับเป็น
อ๋อ
ในอนาคตก็น่าจะถึงขั้นนั้นนะครับผม
ครับนานไหมครับกว่าจะทำคันนี้ได้
ก็ทำกันก็ ครึ่งวันนะครับ ประมาณครึ่งวันนะประมาณครึ่งวันครับครับ
ครึ่งวัน
ก็สามารถทำได้ครับ
ประกอบ บังคับได้เลย
ครับผม
อันนี้คือเป็นระบบการบังคับด้วยมือธรรมดา
ครับด้วยมือครับด้วยมือ
แต่นี้ฮะ
ตัวนี้เป็นอัตโนมัติครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นบังคับโดยมีโปรแกรมครับ โปรแกรม
ตอนนี้เขียนโปรแกรมเรียบร้อยแล้ววางเรียบร้อยหมดแล้วลองบังคับดิฮะ
ครับเดี๋ยวลองให้นักเรียนได้
อันนี้คือเป็นการบังคับโดยที่ว่าใช้ระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมแล้วใครเป็นคนเขียนโปรแกรมฮะ เขียนโปรแกรมเองเขียนนานไหมเขียนยังไงฮะ
ครับ ก็มีรุ่นพี่มาช่วยสอนด้วย
ครับ ฮะ เขียนนานขนาดไหนครับโปรแกรมกว่าจะได้มาสามารถที่จะ ปล่อยให้เดินเองตามระบบคอมพิวเตอร์ที่สั่งการไว้
อ๋อก็แบบว่าก็มีศึกษามานานเหมือนกันนะครับ
ครับ
อาจารย์เขาก็พาไปอบรมบางที่บางแห่งอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็มีรุ่นพี่มาช่วยติวอะไร
ครับ
ครับผม
อืม
มันก็แล้วแต่ภารกิจโดยที่เราจะสั่งให้หุ่นยนต์ทำไป
อันนี้ต้องการที่จะทำเพื่อภารกิจอะไรฮะ
ก็คือแบบว่าขนย้ายวัสดุ
ครับ
ถ้า อันนี้แบบถ้าทำมาแข่งกับขนย้ายไม้อะไรธรรมดาครับ
ครับ
แต่แนวทางที่จะพัฒนาภายหน้าก็คือแบบว่า จะให้แบบ ขนย้ายสิ่งของหนักๆโดยมนุษย์ทำงานไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
ครับผม
คือสามารถทำพัฒนามาใช้งานแทนมนุษย์ได้เลย
ครับผม
ทำได้จริงเหรอฮะ
ก็น่าจะได้ครับใน ภายภาคหน้า
ภายภาคหน้านะฮะ
ครับผม
นานไหมฮะตัวนี้กว่าจะทำอย่างนี้ขึ้นมาได้
ก็มีเพื่อนช่วยประกอบด้วยอะไรเงี้ยแล้วผมก็เขียนโปรแกรมไปด้วย
ครับ
ดูในเว็บมั่งอะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับผม
นี่คิดค้นหาความรู้ด้วยตัวเอง
ครับก็ด้วยตัวเองด้วยแล้วก็ อาจารย์บ้างพี่บ้างอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับผม
อาจารย์คือเป็นฝ่ายที่ช่วย
ผมเป็นหัวหน้าสาระพอดีมีอาจารย์ท่านหนึ่งติดภารกิจที่เซี
เด็กด้วย
อาจารย์ว
ครับ
ยพอดีครับ
รนาถครับ
อืม
อาจารย์วรนาถชาวดิษเป็นนั่นอยู่เดียว
ครับ อาจารย์ถามนิดนึงผลการเรียนของน้องๆเป็นไงมาสนใจหุ่นยนต์เกินไปหรือโอ้โหนักเรียนเรียนตกหมดเลยหรือเปล่า
อ๋อตรงนี้นะครับจริงๆแล้วก็คือ นักเรียนจะได้รับตอนแรกคือเป็นลักษณะรับสมัครมาเป็นชุมนุมนะครับเป็นชุมนุมส่วนหนึ่งครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเด็กก็ส่วนมากก็จะเป็นห้อง
ครับ
ที่มีความสนใจเรื่องตรงนี้นะครับสนใจตรงนี้แล้วก็ส่วนใหญ่เด็กผมก็เรียนตรงนี้ผมก็ได้สอนเขาอยู่เหมือนกันก็
อืม ครับ
ส่วนมากก็จะ3ขึ้นไปนะครับทางนั้นเด็กไม่มีปัญหาเรื่องเรียนนะครับ
อ๋อไม่มีปัญหาเรื่องเรียน
ไม่มีปัญหาเรื่องเรียนนะครับแล้วก็สิทธิพิเศษที่เขาจะได้ก็คือส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการเรียนครับที่โรงเรียนนั้นก็มีหลักการตรงที่ว่าถ้านักเรียนเป็นตัวแทน
อืม ครับ ครับ
เข้าแข่งขันไม่ว่าระดับจังหวัดหรือระดับภาคหรือระดับประเทศนักเรียนจะได้รับสิทธิพิเศษ
อืม ครับ
หลายๆอย่างที่โรงเรียนจะให้นะครับ
อืม
ในเรื่องผลการเรียนในเรื่องของทุนการศึกษาครับสนับสนุนตรงนี้ด้วยครับในส่วนตรงนี้ครับผม
ครับ ฮะ น้องๆคิดอย่างไรฮะกับการที่ว่าโอ้โหเราเด็กไทยนะสามารถชนะต่างประเทศได้ มีใคร
ตอบเลย
มีความเก่งเหลือเกินแต่ชนะต่างประเทศได้
ก็อันนี้ผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่การฝึกฝนมากกว่า
ครับ
ถ้าเกิดเราแบบว่าพวกเรามีการฝึกฝนมากกว่าแล้วก็ทำให้มันดีก็ผลงานของเราก็จะออกมาดีครับ
อืม
ก็ถ้าเกิดผลงานของเราแบบ เราหมั่นฝึกซ้อมหรือว่าพวกเพื่อนๆเนี่ยมีความตั้งใจกันก็
ครับ
ผลงานก็จะออกมาดี
นี่เห็นน้องบอกว่าความรู้เนี้ยรุ่นพี่ก็คอยมาเทรนให้ด้วย ฮะเขามาช่วยอะไรยังไงบ้างครับ
ก็แบบว่ามาบางจุดที่เราแบบว่า สมมติว่าเราเขียนโปรแกรมตรงนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
เขาก็จะแนะให้ว่าเออก็ลองไปดูอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับผม
อืม
ก็เดี๋ยวเขาก็มาบางทีเขาก็มาช่วยติว
อืม
มาช่วยเขียนให้บ้างอะไรเล็กๆน้อย
อันนี้ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นอะไรครับ
ๆม.5 ครับ
ม.5
ครับผม
เริ่มศึกษาเรื่องนี้ตั้งแต่ปีไหนฮะ
ผมเริ่มปีที่แล้ว
ปีที่แล้วปี
ม .3 เอ้ย2 ปีที่แล้วครับ
2 ปีนะตั้งแต่ม.3
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์ฮะ
ผมเล่นตั้งแต่ม.3
แล้วเด็กเล็กๆกว่านี้มีไหมครับอาการที่อาจารย์เริ่มพัฒนา ในการที่จะทำให้เล่นหุ่นยนต์หรือประกวดสามารถชนะเลิศได้ตามป้ายข้างหลังเนี่ย
ครับจริงๆหนองบัวก็เพิ่งจะเป็นศูนย์เมื่อปีได้รับการแต่งตั้งเมื่อปีที่แล้วนะครับก็ตอนนี้ก็กำลังไต่เต้าเนาะพูดถึงไต่เต้าตอนนี้ก็ปีที่แล้วก็จัดที่โรงเรียนนะครับที่โรงเรียนหนองบัวก็
ครับ
สำหรับนักเรียนประถมก็เข้าร่วมการแข่งขันมากมายปีที่แล้วนะครับก็กำลังจะเริ่มปั้นประถมตอนนี้
ครับ
คือสำหรับ ประถมเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องงบประมาณครับ
ครับ
เราที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะขาดในเรื่องของงบประมาณก็ไม่ค่อยส่งทีมเข้าแข่งขัน
ครับ
แต่เมื่อปีที่แล้วนี่โรงเรียนหนองบัวก็คือรับในเรื่องของการค่าใช้จ่ายต่างๆครับต้องการจะดึงเยาวชนเข้ามาเพราะตอนนี้หนองบัวเป็นศูนย์แล้วครับที่54ของสปท.ก็เลย
ครับ
เราเชิญชวนครับเชิญชวนของประถมตอนนี้น้องๆมาเล่นเยอะมากครับเยอะมาก
ตรงนี้หุ่นยนต์ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับน้องครับ
ก็ถ้าซื้อมาเป็นชุดจากเลโก้ก็10,000 กว่าบาท
เป็นหมื่นกว่าบาท
ครับผม
เอาเงินมาจากไหน
ก็ อาจารย์เขา จะหามา
ครับ
สปอนเซอร์ ผมแถว
ตอนแรกๆเริ่มต้นนะฮะถ้าเกิดสมมติว่ามีโรงเรียนอีกหลายโรงเรียนในประเทศไทยเนี่ยผมว่าสนใจอย่างที่น้องๆเยอะนะ
ครับ
ลองบอกเขาทีครับว่าวิธีการจะเริ่มต้นที่จะทำให้มาสนใจแบบนี้แต่ไม่มีเงินจะทำไงดีครับ มีใครแนะนำได้ไหมคือเอาเฉพาะเส้นทางของตัวน้องเองเนี่ยโอ้วิธีการแม่ให้เงินมา10 บาท วันนี้กินแค่5 บาทก็พอเลย5 บาทเอาไว้อย่างนี้อย่างนี้ หรือว่ายังไงฮะ สิ่งที่ตัวเองทำ
ก็ตามจริงนะครับ ถ้าเกิดแบบเราเก็บออมนะครับ แล้วก็เอามานาเพื่อแบบรอเพื่อซื้อวัสดุอุปกรณ์
ครับ
หรือว่าถ้าเกิดไม่เราก็หาเก็บอย่างตัวนี้นะครับก็
ครับ
เก็บเป็นพวกหาพวกเศษไม้พวกอุปกรณ์ที่แบบว่าสามารถนำมาประกอบอันนี้ได้ครับ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็ค่อยเอาไปซื้อแบบอุปกรณ์ก็ซื้อเฉพาะพวกตัวน็อตหรือว่าอะไรที่แบบต้องที่แบบหาไม่ได้จริงๆเพราะว่าส่วนตัวไม้พวกอะไรนี้ครับคือเราสามารถหาเศษวัสดุนี้ได้เพราะมันเป็น
ครับ เอาละท่านผู้ชมครับผมอยากให้ท่านผู้ชมค่อยๆสังเกตหุ่นยนต์ที่บังคับด้วยมือใช่ไหมครับ ลองดูฮะหุ่นยนต์ตัวนี้นะถ้าเกิดตามที่น้องบอกคือค่อยๆเก็บ มีเงินนิดหน่อยก็ซื้อเฉพาะเศษไม้หรือหาเศษไม้มารวมกัน
ครับ สามารถซื้อได้เลยครับ
หลังจากนั้นข้างบนนะครับเป็นกระบะข้างบนเนี่ยนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆกระดาษเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
กระดาษเลย แล้วค่อยๆประกอบกันคือนี้คือแสดงให้เห็นว่าน้องเนี่ยมีความพยายามตั้งแต่การเก็บตั้งแต่ ลงทุนแค่มอเตอร์อะไรเล็กๆน้อยๆใช่ไหมมีน็อตอะไรใช่ไหมข้างบนนี่เป็นกระดาษเลย
จริงๆเป็นฟิวเจอร์บอร์ดครับ
ครับ
มีปัญหาอุปสรรคเล็กน้อยก็เลยเปลี่ยน
อันนี้เป็นความคิดของเด็กเลย
ครับของเด็กครับ
มาสร้างสรรค์ออกมาเป็นอย่างนี้
คือเดิมๆเลยจะเป็นไม้ทั้งหมดก็เริ่มปรับเริ่มพัฒนาเพราะมันน้ำหนักจะเกี่ยวกับน้ำหนักด้วยครับ
ครับ
เพราะว่าเดิมๆก็คือเรื่องน้ำหนักเรื่องการเทแล้วไม่ไหลไม่ลื่นก็เลยปรับมาเป็นตอนหลังจะเป็นฟิวเจอร์บอร์ดครับ
ครับ
ทำให้การไหลการลื่นจะดีขึ้น
ครับ
และน้ำหนักเบาตรงนี้นะครับ
ครับ คุณรัฐพลฮะ
ครับ
ทึ่งเลยไหมฮะความคิดของน้องๆและก็ความสามารถของน้องๆที่สร้างขึ้นมาได้
คืออย่างที่คุณ พิชาบอกว่า ชิ้นเนี้ยคือมีเงินเล็กๆน้อยๆก็สามารถที่ประดิษฐ์ได้คือเพื่อพัฒนาการประดิษฐ์ชิ้นใหญ่ๆให้เกิดขึ้นนะ
ครับ
ครับ
อย่างโรงเรียน
อีกตัวหนึ่งตัวนี้ทำอะไรครับอาจารย์ครับตัว อีกตัวหนึ่งครับข้างๆใช่ครับ
ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้นะ
ใช่ใช่ครับ
บอสทำอะไร
ก็ส่วนสำหรับหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าสั่งให้ตัวนี้เก็บของนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงคือเหมือนกับว่าคอยให้ตัวนี้เทของใส่กระบะอันนู้นให้ครับ แล้วก็ไป
โอเค
เทอีกที่หนึ่งอะครับ
คล้ายๆรถขนย้าย
เหมือนกับว่า รถขนย้ายอะครับ
อ๋อตัวนี้มีหน้าที่ตักใช่ไหมคุณรัฐพล
ตัก แล้วก็มาใส่
ใช่
บรรจุได้ไม่เยอะอะไร
คันหนึ่ง
แล้วตัวโน้นมีหน้าที่ในการขนย้ายไปที่อื่นเลย
ขนย้ายไปครับ
แต่นั้นสามารถแบกน้ำหนักและทำน้ำหนักได้ดีกว่า
ครับผม
อนาคตนี่เราจะพัฒนาให้มัน
เพราะว่ามีฐานที่ใหญ่
คันใหญ่ขึ้นกว่านี้ได้ไหมฮะ
ก็น่าจะได้นะครับ เพราะว่าเราอยู่ที่การวางแผนแล้วก็การวัดขนาดของไม้ครับ ว่าจะวัดขนาดเท่าไหร่
ครับ
ตีอะไรเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่พวกเราจะทำกันครับ แต่อันนี้ก็ตัดมาเพื่อให้เหมาะสมกับสองตัวนี้ เพราะว่าจะได้ กระทัดรัดแล้วก็สามารถว่าได้คล่องแคล่วครับ
ครับ
คุณรัฐพลถ้าผมเป็นรัฐบาลที่ดูรายการเราอยู่นะ ผมว่าอันนี้ฝั่งโรงเรียนวิเชียรมาตุ
ครับ
สามารถสร้างตั้งแต่เล็กๆไปถึง อาจารย์นะถามนิดนึงเถอะ
ครับ
น้องๆเนี่ยทำเครื่องบินได้ไหม
ก็นี่ถือว่าเป็นผู้ชำนาญกันแล้วครับตอนนี้
เป็นผู้ชำนาญแล้วนะฮะ
ครับ
อาจารย์ครับอย่างกองทัพอากาศมีส่วนในการสนับสนุนช่วยเหลือไหมครับ
ก็อย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อสักครู่ว่ากองทัพอากาศก็ตอนนี้กำลังเข้ามามีส่วนร่วมและบทบาทในเรื่องของการ ให้ความรู้นะครับให้ความรู้แล้วก็การกุยทางของเด็กเข้าสู่สายอาชีพนะครับคืออาชีพการบินไม่จำเป็นจะต้องมาเป็นนักบินนะครับเราขึ้นไปที่สายการบินเราเดินทางเนี่ยมีแอร์โฮสเตสมีช่างมี
ครับ
loadmaster มีคนขายตั๋วก็คืออาชีพบริการการบินซึ่ง ทำให้เด็กเนี่ยเข้าไปสัมผัสนะครับสัมผัสแล้วก็เรียนรู้ว่าถ้าเราเขาชอบตัวนี้เราจะเดินทางไปทางเส้นทางไหนนะครับส่วนกองทัพอากาศเนี่ยเป็นหน่วยแม่ขององค์ความรู้ตัวนี้ก็
ครับ
เป็นที่น่ายินดีที่ว่า ทางหน่วยแม่เนี่ยจะมาให้องค์ความรู้กับเด็กๆเยาวชนทั่วประเทศโดยที่ว่าเขาไม่ต้องไปวิ่งหา
ครับ
นะครับ กองทัพอากาศวิ่งไปหาเขาหน่วยงานองค์การการบินไม่ว่าสถาบันการบินพลเรือนการบินไทยวิทยุการบินถ้าวิ่งไปหาเด็กเด็กก็จะเดินวิ่งหาง่าย
ครับอาจารย์สถาพรครับในส่วนของน้องๆของโรงเรียนวิเชียรมาตุนะฮะจะมีการพัฒนาน้องๆให้มีพัฒนาการเพิ่มมากกว่านี้ยังไงบ้างครับ
ครับ
ครับ
จากที่ท่านอาจารย์สุเกตได้พูดนะครับอันนี้เป็นนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในปีนี้นะครับซึ่งเด็กได้เรียนรู้คิดเป็นทำเป็น
ครับ
นะครับคำว่าทำเป็นและก็มีศักยภาพในการแข่งขันเท่าเทียมกับนานาประเทศ
ครับ
นี่คือ concept ที่สำนักงานคณะกรรมการศึกษากำหนดไว้แต่ต้นณวันนี้ เด็กเหล่านี้นะครับถือว่าเป็นเด็กที่โชคดีนะครับเพราะว่าเขาได้เกียรติบัตรระดับประเทศเนี่ย
ครับ ครับ
ณวันนี้สามารถที่จะยื่นเข้าศึกษาต่อมหาวิทยาลัยได้เลยนะครับ
ครับ
อันที่สองนะครับก็คือการพัฒนาต่อยอดสู่อาชีพนักบินธุรกิจการบินซึ่งณวันนี้ประเทศไทยเราก็ถือว่าเป็นหนึ่
ครับ
งนะเป็นอาชีพหนึ่งที่ เป็นที่ยอมรับของนานาชาติเพราะฉะนั้นเราจะสนับสนุนเด็กนักเรียนเนี่ยครับให้เข้าสู่เส้นทางอาชีพเส้นทางของ อาชีพนักบิน
ครับ
นะครับซึ่งเราใช้คำว่าวิทยาศาสตร์อากาศยานนะครับเด็กเด็กไม่ได้เล่นอย่างเดียวนะเด็กจะต้องเรียนวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในเครื่องบิน นะครับ
ในโรงเรียนมีนักเรียนสนใจในแบบนี้เยอะไหมครับอาจารย์
ตอนนี้ในระดับภูมิภาคของภาคใต้นะครับก็ถือว่าเป็นศูนย์หนึ่งนะครับที่เราได้องค์ความรู้จากทุกภาคส่วนนะครับให้ความร่วมมือสนับสนุน
ครับ ครับ
ทั้งศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรังและหน่วยงานของ ศูนย์การเรียนรู้จังหวัดตรังซึ่งเรียกว่า RCE ตรังนะครับซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้ระดับนานาชาติซึ่งได้บรรจุตรงนี้เข้าเป็นหลักสูตรท้องถิ่นนะครับที่เด็กภาคใต้
ครับ ครับ
จะต้องเรียนรู้นะครับ
ครับงานวันที่25 27มีการแข่งขันอะไรบ้างครับอาจารย์ สุรเกียรติฮะ
วันที่ 25 26 นะครับในส่วนของเครื่องบินก็จะมีการแข่งขันของระดับประถมศึกษานะครับเป็นเครื่องร่อนก็มี
ครับ
2 ประเภทคือบินไกลและบินนานนะครับส่วนมัธยมต้นก็จะเป็นเครื่องบินพลังงานยานนะครับก็มีการแข่งขันบินไกลบินนานเหมือนกันเพื่อ
ครับ
จริงๆแล้วคือเราพยายามสร้างเด็กของเราให้เท่าเทียมกับต่างชาติซึ่งมีการศึกษาและเรียนรู้ด้านนี้อย่างจริงจังไปแล้วส่วนหุ่นยนต์ก็จะแข่งขันกันที่เซียรังสิตนะครับโดยเครื่องบินจะแข่งที่โรงเรียนธัญบุรีใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้แข่งขันที่เซียรังสิตนะครับด้วยเนื่องจากว่าที่เมืองทองธานีสถานที่ในเรื่องของการจัดกิจกรรมมันไม่เพียงพอเราก็เลยต้องแยกออกมาในเรื่องจัดการแข่งขันทางด้านส่วนนอกครับ
ครับ มีกี่โรงเรียนครับอาจารย์ช่วงที่มีการแข่งขันที่จะเข้ามาคัดเลือกมาอยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วกี่โรงเรียน
จากหลายพันโรงเรียนนะครับคัดเฉพาะเครื่องบินนี่เหลือประเภทละ
ครับ
ต่อประเภทนะครับ32ทีมทั้งหมด4ประเภทนะครับก็ประมาณเฉพาะเครื่องบินนี่ประมาณ เกือบ200ทีมนะครับส่วนหุ่นยนต์นี่
ครับ
ก็โดยประมาณนักใกล้เคียงกันครับก็คือคัดมาจากทั่วประเทศแล้วคัดหัวกะทิมาละนะครับคัดจากเขตเหลือภาคเข้ามานี่ครับ
ครับ ครับ
ครับอาจารย์น้องๆครับอยากให้ พูดถึงเรื่อง ความอยากเป็นของเราเนี่ย ทางด้านเครื่องบินเนี่ยคิดว่า
ครับ
เราอยากเป็นเจ้าของโรงงานผลิตเครื่องบินเองเลยหรือเปล่าฮะ เอาน้องที่มีติดไมค์อยู่ฮะ
มีไหมครับ
อ๋อ ครับก็
ความใฝ่ฝันของน้อง
ความใฝ่ฝันนะครับก็ ถ้าหากว่าเราได้เป็นเจ้าของการผลิตเครื่องบินนะครับเราก็จะได้มีรายได้เข้ามา
ครับ
มาใช้จ่ายนะครับ เราไม่ต้องไป นำเงินของพ่อแม่นะครับมาใช้จ่ายก็คือเราได้ทุนแรงของพ่อแม่ไปนะครับ
อืม ครับ
ทำได้แบ่งเบาภาระของพ่อแม่ไปครับ
หมายความว่านี่ถ้าเกิดสมมติมีใครสนับสนุนเนี่ยน้องสามารถที่จะตั้งโรงงานผลิตเครื่องบินเองได้เลย
ครับก็ สามารถช่วยกันได้นะครับก็
ครับ
เราทำงานกันเป็นทีมนะครับก็ต้องมีความสามัคคีกันในการ
ครับ
คุณพิชาคุยกับแถวหลังไหมแถวหลังเริ่มนั่งหลับแล้ว
ทำงาน
เอาลองให้
<laughs> น้องๆแถวหลังเป็นไงบ้าง
คุณรัฐพลลองดูสิครับว่าให้น้องๆข้างหลังได้แสดงความคิดเห็นบ้าง
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของอยากให้หน่วยงานไหนเข้ามาช่วยแล้วทำให้ความใฝ่ฝันของน้องๆเนี่ยนะประสบความสำเร็จครับคุณรัฐพล
ครับ น้องๆคนไหนบ้างฮะ
ความใฝ่ฝันของน้องๆครับว่าอยากจะทำแบบไหนอยากจะทำอะไรครับเชิญครับ
เป็นไงบ้างความใฝ่ฝันของน้องๆที่จะมาพัฒนาเรื่องนี้ ครับ
ครับ
น้องอยากทำ ผลิตโรงงานตั้งผลิต โรงงานผลิตเครื่องบินเองเลยหรือเปล่าครับ
ครับก็มีแนวคิดที่ว่าจะใฝ่ฝันอยู่เหมือนกันครับ
ครับ ถ้า
ถ้า สิ่งที่เราทำได้ประสบผลความสำเร็จเราก็มีโอกาสที่จะได้ เป็นเจ้าของโรงงานผลิตเครื่องบินเองครับ
ความใฝ่ฝันของน้องๆ
โครงการในการเข้าไปแข่งขันร่วมทีมนั้นรู้สึกว่าเราได้รับเกียรติและมีความภาคภูมิใจมากน้อยขนาดไหนที่ร่วมทีมไปแข่งขันต่างประเทศหลายๆครั้งมานะฮะ
ครับเราก็ได้ความภาคภูมิใจสูงครับเพราะเราได้สร้างผลงานได้ดีครับ
ครับ ให้นานาชาติได้รับรู้นะฮะ
ครับ
ครับมีน้องๆคนไหนอีกไหม
ครับ
ครับ
ทางฝั่งนี้บ้างครับคุณรัฐพลผมว่าทางโรงเรียนหนองบัวก็ไม่แพ้กันครับ
ครับ
อันนั้นคือ
เครื่องบิน
ระดับอากาศเครื่องบินนะฮะแต่ระดับภาคพื้นดินเนี่ยความใฝ่ฝันของน้องๆครับที่อยากจะ
ครับ
ทำเนี่ยต่อยอดจากตรงนี้คืออะไรครับมีใครตอบได้บ้างไหมเอ่ย
กำลังใช้
ฮะ อยากจะทำอะไรครับ พูดได้เลยฮะ
ก็อยาก ไปช่วยอำนวยความสะดวกภายในบ้านเรือนอะไรเงี้ยครับ
ครับ
จะได้สะดวกในการทำกิจกรรมอะไรในบ้าน
หมายความว่าถ้าเกิดว่าเรามีรถคันนี้สามารถที่ใช้เครื่องยนต์ทำแบบเอากลไกหนักๆใหญ่ๆเข้าไปได้นี่น้องสามารถผลิตโดยที่ไม่ต้องใช้คนขับได้เลย
ได้ครับ
ได้ไหมฮะ
น่าจะได้
น่าจะได้
ถ้าเป็นอัตโนมัติอะได้ แล้ว
ถ้าเป็นอัตโนมัติคือไงฮะ
ก็แบบอย่างเงี้ยครับที่ใช้คอม
ครับ
เป็นตัวควบคุมครับ ก็คือแบบว่าถ้าเรา อย่าง เมื่อกี้นี้นะครับที่ว่าเอาเครื่องยนต์ใส่ไป
ครับ
เราก็คือหาแบบเป็นพวก controller อะไรเงี้ย
อืม
ไว้สั่งงานว่าตรงนี้จะให้ทำอะไรอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อำนวยความสะดวกแล้วก็ ช่วยแบบในการเกษตร
อืม
เพื่อช่วยแบ่งเบา ภาระ ครับผมคนพิการบางทีก็ช่วยได้
ไม่ต้องใช้คนขับ
ไม่ต้องครับ
ทำได้ขนาดนั้นเลย
ครับถ้าเกิด มันน่าจะได้ครับ
คุณรัฐพล
ครับ
อาชีพโชเฟอร์คนขับรถเนี่ยผมว่าตกงานแล้วล่ะถ้าเจอน้องๆกลุ่มนี้
แต่ผมว่าน้องๆกลุ่มนี้คือมีการพัฒนาเรื่องรถบังคับแบบนี้นะน่าจะพัฒนาการแล้วก็นำไปใช้ที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคุณวิชา
ทำไมคุณรัฐพลจะเอาไปลุยกับระเบิดเหรอฮะ
ในการไป ลุยระเบิดไปการเก็บกู้ระเบิด
ได้ไหมครับน้อง
ได้ครับ มันจะมีตัวตรวจจับระเบิดอยู่
หมายความว่านี่เราสามารถที่ผลิตได้สามารถกู้ระเบิดได้เลย
กู้นี่อาจจะยังไม่ค่อยมั่นใจครับแต่ถ้าพบอะถ้าตรวจพบว่าน่าจะเจอครับ
ไป ลักษณะคือนำไปตรวจสอบมีเครื่องในการตรวจสอบว่ามีระเบิดไม่ระเบิดนะครับ
ครับผมตรวจสอบว่า ครับผมแล้วก็ในการเดินทางของบุคคลอะไรครับ
คือหมายความว่าเอาตัวนี้นะ วิ่งเข้าไปกับระเบิดเลย แล้วทำไงต่อฮะ
ถ้าแบบมันจะมีตัวตรวจครับแบบว่าเป็น ถ้า บางครั้งถ้าเจอแบบเป็นพวก เป็นเหล็กอะไรเงี้ย
ครับ
มันจะส่งสัญญาณเตือนมาถ้าเป็นทหารก็จะส่งสัญญาณเตือนมาที่ฐาน อะไรเงี้ยครับแล้วก็เราจะได้รู้จะได้ส่งทีมงานไป เก็บกู้
สมมตินะ
ครับผม
พี่เป็นทหารพี่ไม่อยากขับรถคันนี้แล้ว อยากให้รถคันนี้วิ่งไปเองโดยอัตโนมัติ ตั้งได้ไหมทำได้ไหมฮะ เพราะว่าถ้าวิ่งไปในภาคใต้3จังหวัดภาคใต้ใช่ไหมไม่แน่ใจว่าจะโดนระเบิดเมื่อไหร่เอาตัวนี้วิ่งนำหน้าเลยได้ไหมครับ
ครับผม
แล้วเอารถทหารจริงๆเนี่ยที่บรรทุกกำลังพลไปเนี่ย
ได้ครับ ใช่ครับ
วิ่งตามหลัง
ก็ พัฒนาให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้น
ครับ
ครับผมแล้วก็ ติดกล้องให้มัน มีคนบังคับอยู่ที่ฐาน โอเค
นี่น้องเรียนชั้นอะไรเนี่ย
ม.5
ม.5 คิดได้ขนาดนี้เหรอ
ครับ
คุณรัฐพล
ครับ
ม.5 นะฮะ
อนาคตไปไกลครับ
คิดจะสร้าง
ครับ
รถที่สามารถที่วิ่งไปแล้วโดยที่ว่าหลอกให้รถเนี่ยโดนลูกระเบิดไปก่อน
ครับ
ข้างหลังทหารเนี่ยปลอดภัยเป็นไงคุณรัฐพล
ก็น่าทึ่งครับ
อ๋อ อาจารย์ครับ ลูกศิษย์อาจารย์คิดไกลเกินไปหรือเปล่า
ก็ถ้ามองแล้วผมว่าน่าจะประกอบกับโรงเรียนวิเชียรมาตุเนาะ
ครับ
ผมก็ดูสารคดีแล้วก็ติดตามเรื่องของงานตรงนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับเครื่องบินนะที่จะมีส่วนในเรื่องตรงนี้ครับเนี่ย
ครับ แสดงว่าให้วิเชียรมาตุเนี่ยบินตรวจการทางอากาศเลย
ครับครับ ครับน่าจะประกอบกันตรงนั้น
ไม่ต้องมีคนขับ
ครับผม
อีกโรงเรียนนี้โรงเรียนหนองบัวนะ
ครับผม
วิ่งข้างล่างเลยไม่ต้องมีคนขับเหมือนกัน
ครับผม ครับผม
โอ้โหนี่คุณรัฐพล
ผมว่าน่าจะประกอบกันนะครับน่าจะช่วยได้เยอะมากช่วยได้ครับผม
ครับ โอ้นะฮะ น่ามั่นใจน่าทึ่งจริงๆนะสำหรับเด็กไทยในวันนี้ครับงั้นเชิญทุกคนลองเล่นกันให้ตามสบายเลยแล้วก็ผมกับคุณรัฐพลนะครับโรงพักระวังภัยวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน
ครับ
แล้วก็แสดงความยินดีกับเด็กๆนะที่สามารถเอาชนะนานาชาติมาได้นะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ